สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ ช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียว เพียวๆเน้นๆให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นสูตรหลักหน่วยบน ครับ ตัวเดียว นะใครชอบแบบเพียวๆก็เข้ามารับชมกันในคลิปนี้ได้นะครับ พร้อมเทียบชนให้กับสูตรหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนแบบ2ตัวนะครับอันนี้หลักหน่วยบนแบบ2ตัวมา1ตัว ครับ <coughs> หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัว ครับอันนี้ก็คือสูตร นะครับ อันนี้ก็คือผลออก หน่วยบน นะครับ หน่วยบน แบบ2ตัวมา1ตัว พอวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆนะครับ อันนี้หน่วยบนตัวเดียวอันนี้หน่วยบน2ตัวมา1ตัวเดี๋ยว คิดคำนวณเสร็จมันชนกันนะแค่ตัวเดียวเดี๋ยว นำมาเทียบชนให้ช่วงท้ายๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะ <coughs> ช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง ถูกผิดกับขอโทษขออภัยนะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยบนแบบ2ตัวกันก่อนนะ หลักหน่วยบนแบบ2ตัวครับ งวดแรกสูตรได้เลข4ฮะกับเลข9พนออก9 7 9ครับ9มาที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่1ครับ งวดที่2สูตร8กับ3พอออกรวม6 3 3ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่2 งวดที่3นะสูตรได้5กับ0นะผลออก3 9 5 5ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่3งวดที่4นะครับ เดี๋ยวนะ เป็น วิบวิบวับวับ งวดที่4สูตรได้3กับ8พอออก6 0 3 3ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่4ถูกงวดที่4ตามสูตร งวดที่5สูตรหลักหน่วยบนได้6กับ1พอออก6 2 6ครับ6มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่5ครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้6กับ1พอออก4 8 1อันนี้งวดที่ผ่านมานะฮะได้6กับ6กับ1นะ มาที่เลข1ถูก เอางวดที่จะถึงนี้นะครับ เลขเด่นหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะนี่ฮะวิธีทำนะแคปสูตรไว้นะใครที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ วิธีทำฮะนำหลักพันหนึ่งครั้ง บวกหน่วยบน1ครั้ง นะบวก13ตัวท้ายกันที่1 1ครั้งบวก13ตัวท้ายกันที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก2คงที่ นะเอาบวกกันดู3บวก1ลงท้ายเลข4 4บวก5นะครับ4บวก5ลงท้ายเลข9 9บวก4ลงท้ายเลข3 3บวก2คงที่ลงท้ายเลข5ฮะ5บวก0ไป5ได้เลข0อ่ะงวดนี้หลักหน่วยบนได้5กับ0อ่ะใครชอบ5กับ0จัดไป ใครไม่ชอบมองผ่าน สำหรับสูตรหลักหน่วยบนสูตรนี้นะครับได้5กับ0 2ตัวมา1ตัวนะครับสมาชิกนะ5กับ0ชอบก็พิจารณาเอานะครับผมมีสูตร แจกให้ผมมีสูตร คิดคำนวณให้ส่วนจะมาหรือไม่มาอันนั้นก็ นะครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะสมาชิกนะเข้าใจตรงกันตามนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าหวยมันจะออกตัวไหนนะได้แต่คิด ได้แต่วิเคราะห์ไปตามสูตรถ้าชอบก็ค่อยจัดถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับอ่ะมาต่อกันด้วยหลักหน่วยบนตัวเดียวนะ ในคลิปนี้กันนะครับ หน่วยบนตัวเดียวเพียวๆเน้นๆนะครับ งวดแรกสุดได้เลข9ก็ดอก9 7 9 9ครับมาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่1งวดที่2สูตรได้เลข3ตัวเดียวดอก0 6 3 3มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่2เอามาต่อกันงวดที่3ฮะ งวดที่3สูตรได้เลข5ตัวเดียวพอดอก3 9 5 5ครับ มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่3มาต่อกันงวดที่4ครับงวดที่4สูตรได้เลข3พอดอก6 0 3 3มาที่หลักหน่วยบน ครับ งวดต่อมานะ งวดที่5ผมย้อนดู5งวดครับ งวดที่5สูตรผมย้อนดู6งวดงวดที่5สูตรได้เลข6ครับดอก6 2 6นะครับ6ฮะ มาที่หลักหน่วยนะ ถูกเป็นงวดที่5ถูกงวดที่5ตามสูตร หน่วยบนตัวเดียว เอามาต่องวดที่6งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข1ฮะดอก481ครับ1มาที่หลักหน่วยบนครับ1มาที่หลักหน่วยบน ไปต่อกันงวดที่จะถึงนี้ครับได้เลขตัวไหนพร้อมวิธีทำไปดูวิธีทำกันครับ เนี่ยวิธีทำนะ วิธีทำนำหลัก10บน1ครั้งบวก10ล่าง1ครั้ง ครับเอาใหม่ฮะ10บน1ครั้งบวก10ล่าง1ครั้ง บวก หลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้ง บวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก9คงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ8บวก9ลงท้ายเลข7 7บวก0ก็ได้0 0เอ้ยโทษทีฮะเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยพูดผิดพูดถูก <laughs> ทำไมฮะ8บวก7ลงท้ายเลขเอ้ย8บวก9ลงท้ายเลข7นะ7บวก0ก็ได้7 7บวก0ก็ได้7 7บวก5ลงท้ายเลข2 2บวก9ลงท้ายเลข1 1บวก9คงที่นะครับลงท้ายเลข0อ่ะ หลักหน่วยบนงวดนี้ได้เลข0ฮะ ครับพูดผิดพูดถูกกราบขอโทษขออภัยนะฮะสมาชิกนะ อากาศร้อนซะเหลือเกินนะครับ หุนหวยฮะหุนหวย <laughs> พูดผิดพูดถูกโอ้ยจะมันร้อนคักร้อนแน่นะ เอางวดนี้นะครับได้เลข0เด้อสมาชิกเด้อใครชอบเลข0ก็พิจารณาเอาใครไม่ชอบมองผ่าน ครับ0คอหลอตัวเดียวที่หลักหน่วย บนงวดนี้ ชอบก็ค่อยจัดไม่ชอบมองผ่านงวดประจำวันที่ ครับ 16/4/67 รอลุ้นกันอ่ะ ชวนให้2สูตร หลักหน่วยบนนี่ฮะอันนี้หลักหน่วยบน2ตัวอันนี้หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับชนกันที่เลข0นั่นเองนะครับไม่ชนก็คือเลข5นะครับอ่ะใครชอบ0หรือชอบ5พิจารณากันเอาเองขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ